โมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ร้านน้ำของโมค่ะที่บ้านเอง แล้ววันนี้นะคะโมจะมาแนะนำผู้ช่วยค่ะ ซึ่งผู้ช่วยตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะนั่นก็คือหลานของโมเองชื่อน้องคุณนายนะคะ ทักทายเพื่อนหน่อยเร็วทักทายเพื่อนสวัสดีค่ะ อันนี้คือหลานของโมเองค่ะ ชื่อว่าน้องคุณนายนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำเผือกกันค่ะ เดี๋ยวโมจะไม่ทำนะ เพราะว่าโมสอนวิชาน้องไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูคุณนายทำนะคะ ไปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะหยิบแก้วมาเลยค่ะ ขอแก้วสวยๆ โชว์เขาค่ะ เราใส่ผงเผือกไปทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่ได้ห้ามหลบ เราใส่ผงเผือกไปเท่าไหร่คะ เราจะใส่ผงเผือกไปเท่าไหร่นะคะ4 ช้อน ใส่ทั้งหมด4 ช้อนนะคะ ใส่ไปเลย1เดี๋ยวไม่เห็น 2นี่เชี่ยวชาญมากเลย3คุณภูเลยนะคะ4โอเค นี่ค่ะ คนค่ะ
ไม่ได้ใช้ตังค์หรอกนะล็อก
ต่อไปใส่ น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คอฟฟี่เมด1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ให้กล้องเห็นด้วยนะ ว่าเราใส่อะไร ใช่ค่ะ น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ ห้ามนั่งงอนะ ต้องยิ้มตลอดนะคะ ต่อไป ใส่คอฟฟี่เมด1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปจะทำการใส่คอฟฟี่เมดนะคะ1 ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ คนต่อไปก็ทำการคนค่ะ เช็คกล้องสิคะว่ากล้องเห็นแก้วหรือเปล่า ต่อไปเราจะท ทำการใส่นมนะคะ นมข้นจืดคาร์เนชั่นค่ะ ดูกล้องนะคะ ดูกล้องนะคะ โอเค เก่งมากๆเลย นี่ ต่อไปทำการใส่นมข้นหวานค่ะ นมข้นหวานแค่ 30 ml นะคะ ก็คือขีดนี้ ขีดนี้ ไม่งั้นมันจะหวานเกินไป เก่งมากๆเลย ถูกต้องค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาช้อนขูดๆด้วยนะ เพื่อให้นมหมดค่ะ น่ารักมากๆเลย ไม่ยิ้มเลยดูดิ ดูในกล้องสิ เดี๋ยวไม่ยิ้มเดี๋ยวหน้างอลูกค้าบอก เอ๊ะแม่ค้าคนนี้หน้างอจังเลย
เอาก็หนู
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องชงกัน เครื่องคน
อืม
สีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็หอมด้วยนะคะ นี่นะคะ หลานของโมเนี่ยน่ารักมากๆเลย สนใจที่จะทำน้ำ แล้วก็อยากจะมาสอนโมนะคะ เป็นเด็กที่ขยันมากๆเลย แต่ตอนนี้อะไรเปื้อนแขนน้องไปแล้ว
เพื่อนเยอะมากคืออะไร
นี่ค่ะได้แล้วค่ะน้ำเผือกขนาด 22 ออนซ์ ปาด นี่ค่ะเก่งมากๆเลย แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ดูซิว่าเขาจะเทหกไหม ไม่หกด้วยนะคะ เทวนด้วยเก่งจังเลยเหมือนเป็นแม่ค้ามาก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย เคยเป็นแม่ค้ามาก่อนหรือเปล่าคะ
เคยค่ะ
เคยเป็นแม่ค้ามาก่อนเหรอ
เคย
โอ้โห เต็มแก้วพอดีเลยอะแล้วก็แก้วนี้นะคะ พิเศษเลยแล้วข้าวหอมเขาชอบโรยผงเผือกค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยผงเผือกกันไปนะคะ
รสผงเผือกบางทีไม่พูดเลยนะเมื่อวานกินหมดวันนี้เลย
กินหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวโรยผงเผือกเลยค่ะ
รสผงเผือก
มาหยิบผงเผือกมาใกล้ๆเลย หยิบผงเผือกมาใกล้ๆ
มือสั่น
โรยค่ะ โรยโรยโร
ต้องโรยมันอย่างนี้ก่อน
ย โรยใกล้ๆเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ น่ากินมากเลย บอกว่าใช่ความจริงมา มัน โอ้โห อร่อย โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย